มาครับมา
ว่าตาย
โอ้ย มาซอยดึงมาเห็ดความมึงเห็ดอย่างของมึงบอกว่าบักโอ้ยเนาะเฮ้ย
เอาดีแล้วอ่ะ เด็ก
โอ
เห็น้
ย เห็ดเหียเบิด
ปุ๋ยแพงแพง
ปุ๋ยสองละพันหมดเลย
เอา
มาครับมา มาบ้านปุ๋ยซอยกัน
เอา ไปไปเดี๋ยวแม่เก็บเอง
มายกไปเถอะไป
อันอย่าเกลี่ยลง ไปก็ไปถือไปไปถือไปถือเลยไม่ต้องมาห่วงอัน
ยกไปเถอะไป
โอ้ยบักเกินมันโจกโลก
โอ้ยมาซอยมาซอยแล้วมึงมาอหย่างวะของมึงวะ
อย่าง
ไป
เด้
ว่าไม่มาทำเนี่ย
ยากันเลยสิงามเด้มองเนี่ย
ถือไปนู่นตรงที่มันวันต้นไม้นั่น
โอ้ย
เนี่ยต้นไม้นั่นนะ
เออเอาไม่ได้แล้วมันเปื้อนแล้ว
มาครับมาว่านปุ๋ยซอยกัน ใครจะถืออันนี้ทางอันอันนี้ใครจะถือ
ทางนี้ใครจะถือ
เออใครใครใครถืออ๋อโกก้า
ถือเท
นี่แหละพูดเลยว่ามีลูกไส้หลายคนบ่ดีนี่แหละย่ำใส่เบียกใส่งานนี่แหละครับมันดี
เดี๋ยว
ตรงนี้ละ
เทใส่นั่นน่ะ
จึงจะเสียค่าดอกกระทำเถอะขอแค่ว่าเหตุงานเก็บเงิน
เทใส่นั่นน่ะ
นี่หลาย
นี่ไง
มาเสียดายจะหันหนักหลายการตัวน้อยหนึ่งโอ้ยอันนี้ก็เป็นแม่ภาษาใด มันตัวน้อยหนึ่งมันจะถือนี่ถือหลายปานนั้นโอ้ยเนาะปึกเนาะคนเนาะ
ถือซอยมันตัว
อืมเอามามา
อ่ะ กล้าเดินออกมาหาแม่
เร็วมาเร็ว
ไม่หนัก มา มาได้แล้ว
อ่าไป
ไปถือสองมือโอเคถือไม่ไหวพ่อถือช่วย
<laughs>
ให้พ่อถือช่วย
กระตักออกที่หลากระตักออกครึ่งนึง
โอ้ยแม่ก็เปลี่ยนมาแล้วได้เอาออกอีก ก็นึกว่าพ่อจะถือไปเนาะ
ไม่ตากล่องเนาะไม่จัก
สำบายโพด
เหนียว เหนียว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 
<laughs> กะมองกล้องซิ
อ่ะ ไป
ไปครับ คนเนี่ยเขาว่าผมปลูกหญ้าปะนะ แต่เบิ่งเด้อปลูกหญ้าย่ำเจียว แต่เบิ่งตอนผลผลิตเขารอที่หลังดังกว่า แต่เบิ่งรวดช่วงผลผลิตอ่ะ เอาพูดได้สิได้เขา ว่าสิได้หรือบ่ได้ เดินดีๆเดินดีๆมันจะลงหกนะ มันจะหก ระวังนะมันจะหกนะ เอาเอาเอามึงตกเถียงอันให้หน้าอันคู่กันเที่ยซะบ่ <laughs> เดินดีๆดูทางสิ นี่ครับเขา แต่ว่า ส่วนมากก็ไม่ตั้งหญ้าละหลาย <laughs> เขาว่าปลูกหญ้า เบิ้งสิขายหญ้านี่ละ สิขายหญ้าให้เบิ้งว่ามันสิได้ราคาเท่าไหร่ดีบ่ดี มามานี่มาเนี่ยเบิ้งสิบ้าน ถือตากล้องถ่ายมา Let's go
Let's go. Let's go.
Go.
Go!
Let's go!
มา
รอด้วย
มา
พ่อให้หนูสองครั้งใช่ไหม
มาเข้ามา ได้ มา ท่านปุ้ยให้หยาเลยเขาวะ ท่านปุ้ยให้หยาเลยเขา ดูถ่ายน้องดูด้วยหนึ่งดู ถอยสิถอยสิ ตากล้องถ่ายดีๆสิ สวยๆงามๆ ถ่ายสวยๆ ให้คนดู ชื่นชมเราสิ
คาเบ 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 สองครั้งแล้ว คาเบ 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 มือมันยิ่งเจ็บเกิน คาเบ คาเบ ว่ามือมันยิ่งเจ็บอ่ะ
อะ
มันเจ็บอ่ะ
เออไม่ต้องไปจับแซบ ปล่อยนั่นแหละ
ไปข้างหน้านู่น
เอามานี่เดินมานี่ นี่ มา
มันแสบมือ
เออแสบมือไม่ต้องไปจับมันทีหลังมัน มันกัดมือ ไปแล้วก็ไปล้างไปที่ไปล้าง ไปไปล้าง ไปล้างนะ เดินมาตากล้องเดินมา กล้องเดินมา ตากล้องเออบรรยากาศถ่ายบรรยากาศด้วย บรรยากาศ โอ้ มามาผู้ใดบางๆก็มาซอยวานนะ เด้อ ได้บางๆไม่ซอยนะผู้ใดเขาเป็น หมดแล้ว เบิ่งทีละครับงามบ่โอ้ แสงพระอาทิตย์สิตก งามแต่ว่าหญ้านี่ไหม พูนแท้ก็งาม ไม่ให้ เขาก็งาม อู้ หญ้ามันงามกว่าเขาคักแท้ พวกละป้ายกข้า ตัดฟืน โอ้เผาถ่าน
กัปตัน
ที่ใครกับตันแล้วทีเนี้ยโอ้ยเปลี่ยนกันมา
ไม่หนักไม่ให้นิดเดียวเอง
มันหนักนิดเดียว
เอ้ย
ไปเองค่ะ
อาจจะไปเลยจะไป
เอาทำไมมีตังค์เยอะจัง
เอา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 
ยังไม่ได้
มันจะความได้พอนะ
ดีดี
อีนี่ก็ตักไข่หลายหลายเนาะมึงเป็นบาทเป็นพวกเนาะนิดหน่อยไปเดินไปนู่น
โอ้โอ้โอ้
เดินไปนู่น <laughs> ลงซิ
โอ้ยน้อยเดียวนึงนักใช้บุญลง
โอ้ย ไป
หา
ไปมา